คำแถลงข่าว ชมรมรักมุกดาหารเรียกร้องให้เปิดเผยข้อมูลโครงการขยะมูลฝอยเทศบาลเมืองมุกดาหาร มุกดาหารวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร้อยตำรวจตรีสุเทียนทองโสม ประธานชมรมรักมุกดาหารได้ออกแถลงข่าวถึงกรณีที่ชมรมได้ดำเนินการยื่นคำร้องต่อสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดมุกดาหาร เพื่อขอให้เปิดเผยข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโครงการบริหารและจัดการขยะมูลฝอยชุมชนเป็นพลังงานไฟฟ้าระบบปิดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมของเทศบาลเมืองมุกดาหาร ซึ่งใช้งบประมาณแผ่นดินจำนวน ห้าสิบ ล้านหกแสนห้าหมื่น บาท โดยพบว่าแม้จะได้ติดตามเรื่องดังกล่าวถึง สาม ครั้งหน่วยงานที่รับผิดชอบกลับยังไม่ชี้แจงหรือเปิดเผยข้อมูลต่อสาธารณะ ชมรมเห็นว่าข้อมูลที่ร้องขอมีได้อยู่ในข่ายต้องห้ามเปิดเผยตามมาตรา สิบห้า แห่งพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ อีกทั้งประชาชนย่อมมีสิทธิ์เข้าถึงข้อมูลข่าวสารของรัฐตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเอ็ด ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด และ ห้าสิบสาม เพื่อใช้ในการตรวจสอบการใช้อำนาจของรัฐให้มีความโปร่งใสและเป็นไปตามกฎหมาย ทั้งนี้ประเด็นที่ชมรมเห็นว่าสมควรได้รับการตรวจสอบและเปิดเผยข้อมูล ได้แก่ ข้อ หนึ่ง การใช้จ่ายงบประมาณแผ่นดินจำนวนกว่า ห้าสิบสอง ล้านบาทที่อาจไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ ข้อ สอง ความชอบด้วยกฎหมายของโครงการดังกล่าว ข้อ สาม การละเมิดคำพิพากษาศาลปกครองกลาง ข้อ สี่ การละเลยต่อระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ข้อ ห้า การฝ่าฝืนพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และกฎระเบียบอื่นที่เกี่ยวข้อง ชมรมรักมุกดาหาร จึงอาศัยอำนาจตามมาตรา สิบแปด วรรคสอง และมาตรา ยี่สิบสาม แห่งพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการวินิจฉัยข้อมูลข่าวสารของราชการเพื่อขอให้มีคำวินิจฉัยว่าข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโครงการดังกล่าวสามารถเปิดเผยได้ตามกฎหมายและมีคำสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการเปิดเผยข้อมูลต่อประชาชนโดยเร็ว ร้อยตำรวจตรีสุเทียนทองโสมประธานชมรมขอยืนยันต่อพี่น้องประชาชนว่า ข้อมูลเกี่ยวกับการใช้งบประมาณการดำเนินโครงการและการกำกับดูแลของรัฐล้วนเป็นข้อมูลที่ประชาชนพึงเข้าถึงได้เพื่อให้การบริหารราชการแผ่นดินเป็นไปโดยสุจริตโปร่งใสและตรวจสอบได้ตามหลักธรรมาภิบาล ชมรมรักมุกดาหารยังยืนยันว่าจะดำเนินการติดตามเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องและขอเรียกร้องให้หน่วยงานของรัฐปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดเพื่อรักษาประโยชน์สาธารณะและศรัทธาของประชาชนต่อระบบราชการไทย ลงชื่อ ร้อยตำรวจตรีสุเทียน ทองโสม ประธานชมรมรักมุกดาหาร